และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยขวัญใจคุณน้องคุณหนูที่ซิปเปอร์เซอร์แคสแห่งนี้มาสคอตที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะพบกับเขาคนนี้ได้เลยครับซิปเปอร์เดรบิดมิวสิกมาตงโอาในวิถีเอาไม่ขอแบบน่ารักน่ารักอะครับโอ้แมว โอ้โหอันนี้ก็น่ารักไปเอาไว้แล้วครับขอแบบฟิลเฟียวเท่ๆถ้าพร้อมแล้วมิวสิกอนันตปาจเย่อปติเตเตนาอปาติยาอปติเตเตโกอปาติโตอปติโกโตโกอปาจเย่อาณาันตปาจเย่อปติเตเตนาอปา ปะโถเอ้ยหายใจหมดเลยนี่ไงใจหายก็พอครับเอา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 แนะนําตัวตัวเองเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่กระต่ายซิปเปอร์นะคบหรือเรียกสั้นๆว่าซิปเปอร์เดอะแรบบิทครับว้าวว้าวาวา,ว,าวันนี้พี่กระต่ายซิปเปอร์จะมาเป็นตัวแทนของน้องๆถามคําถามพี่เดี่ยวซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีคําถามมากมายเลยอยากจะถามพี่เดี่ยวและคําถามยอดฮิตที่ต้องถามพี่เดี่ยวนั่นก็คือถามมาเลยคนเฟี้ยวต้อง เดี๋ยวซิเปอร์อยู่แล้วน้องชาย